สำหรับตอนนี้นะคะ เราก็กำลังไปขึ้นรถบัสไปเล่นสกีกันนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวเมื่อไปถึงที่เล่นสกีแล้วเดี๋ยวหนูดีจะไปดูให้ดูเยอะนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Chanya channel อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่ 2 ที่เรามาที่ดาวัดนะคะสำหรับวันนี้เราก็พากันมาเล่นสกีกัน และที่ที่แห่งนี้นะคะ ก็เป็นที่ที่ที่เรากำลังจะขึ้นกระเช้าเพื่อที่ไปยอดสูงสุดของภูเขานะคะ เพื่อจะเล่นสกีกันนะคะ จริงๆแล้วหนูดีก็เล่นสกีไม่เป็นหรอกค่ะ แต่วันนี้เราก็มาฝึกเล่นกันค่ะ เดี๋ยวเมื่อไปถึงบนเขานะคะเดี๋ยวหนูดีจะถ่ายภาพเก็บภาพสวยๆมาให้ดูนะคะสำหรับนี่นะคะตั๋วที่เราใช้ในการขึ้นกระเช้านะคะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ Darling, how much for this ticket?
42 Swiss francs, about 1,500 baht.
Ticket นี้ก็ประมาณ 1,500 บาทต่อคนนะคะ เราก็ใช้ขึ้นกระเช้านะคะ วันนี้เราไปเล่นโบบสไลเดอร์ค่ะ เราเปลี่ยนแผนจากเล่นสกีนะคะ เป็นเล่นโบบสไลเดอร์เพราะว่าหนูดีเล่นสกีไม่เป็นค่ะ แล้วหนูดีจะให้ดูนะคะ เรากำลังอยู่ในกระเช้านะคะ เพื่อขึ้นไปบนเขาค่ะ Oh my god. ตอนนี้นะคะหนูดีก็เตรียมพร้อมในการที่จะเล่นโบบสไลเดอร์แล้วนะคะ ชุดพร้อมหมวกกันน็อกพร้อม หน้ากากพร้อมต้อง safety ตัวเองค่ะ อีกไม่กี่นาทีเราก็จะถึงข้างบนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่จะจอดกระเช้านะคะ นี่ค่ะ อีกไม่กี่นาทีเราก็จะได้เล่นสไลด์กันแล้ว โอเคบ้างดีกว่าค่ะเรามาถึงกันแล้วนะคะ โอเค เราเตรียมสนุกกันเลยค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงจุดที่พวกเราก็กำลังจะเล่นโบบสไลเดอร์แล้วนะคะ เขาบอกว่าทุกที่จะขาวโพลนไปด้วยหิมะค่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นที่เราจะเล่นนะคะ ตอนนี้ โอ้ไปกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็จะไปต่อกันนะคะ เด็กๆก็เล่นได้ค่ะ bobslider ใครจะเล่นสกีไม่เป็นก็สามารถเล่นได้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้หนูที่กำลังจะเตรียมไปต่อนะคะ โอเคโอเค ไปกันเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะ โบบสไลเดอร์ Oh my god.
Be careful now, they're coming. Maybe slow, close, close.
Oh. โบบสไลเดอร์ สนุกมากเลยค่ะ
No.
Not break. Not break.
Look at I finish it.
ตอนนี้ ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะกับการเล่น โบบสไลเดอร์สองรอบนะคะ คนละสองรอบเขาบอกว่ามันมันมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมตัวกลับโรงแรมกันนะคะ สนุกมากเลยค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะอ๋อหนาวมากจนพูดไม่ออกแล้วค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ เจอกันที่โรงแรมค่ะ